สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอ ลัคนาราศีพิจิกนะครับลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ดาวประจำตัวท่านเนี่ย คือดาวอังคารนะครับ ทีนี้ดาวอังคารไปไหน ดาวอังคารนี่แทนค่าด้วยเลข3นะครับ ดาวอังคารไปอยู่ที่ราศีเมษนะฮะราศีเมษก็คือภพที่6เป็นภพอรินะฮะ อริหมายถึงอะไรครับอริหมายถึง ศัตรูปัญหาอุปสรรค อาจจะเป็นความเจ็บป่วย หรือเป็นภาระหนี้สินอันนี้ทายได้อย่างนั้นนะครับผม ทีนี้ ท่านไปอยู่ในภพอริก็แสดงว่าช่วงเนี้ย นะฮะ ท่านจะต้อง มีปัญหาให้แก้พูดง่ายๆเลยนะฮะคือท่านไปแก้ปัญหา นะฮะท่านไปแก้ปัญหาเพราะท่านเพิ่งเข้ามาไม่กี่วันนี้เองอันนี้เป็นการทำนายของเดือนกรกฎาคมนะครับนะฮะเฉพาะเดือนกรกฎาเดือนเดียวนะครับ กรกฎาเนี่ยพิจิกเนี่ย มีปัญหามาให้แก้หรือท่านต้องไปแก้ปัญหาอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็เป็นเกษตราธิบดีก็แสดงว่า ช่วงนี้ยังไงก็ มีความมั่นคงนะฮะพิจิกก็มีความมั่นคง โดยท่านเนี่ยอาจจะอยู่ร่วมกับไม่ใช่อาจจะท่านอยู่ร่วมกับดาวราหูนะฮะ ราหูนี่ก็มาจากราศีกุมนะครับก็คือพันธุมาร่วมด้วยในภพอริ ชัดเจนเลยพันธุคืออะไรครับพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ พี่น้องก็ได้บ้านที่ดินรถยนต์นี่คือความหมายของพันธุทีนี้เรื่องอะไรล่ะแต่ละคนน่ะผมว่าก็อาจจะอยู่ในหัวข้อนี้แหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าคนไหนบางคนก็ไปแก้ปัญหารถบางคนไปแก้ปัญหาบ้านแก้ที่ดิน ไปดูแลพ่อแม่เอาช่วยเหลือแก้ปัญหาให้กับญาติพี่น้อง อย่างนั้นนะฮะอย่างนั้นนะฮะราศีพิจิกอาจจะเป็นอย่างนั้นในช่วงนี้แล้วเป็นเกษตราแสดงว่าท่าน มีมาตรฐานที่เป็นเกษตรก็คือท่านแข็งแรงช่วงนี้ ท่านมั่นคง ก็เลยไปช่วยเรื่องนี้ได้นะครับผม เป็นการแก้ปัญหาในส่วนนี้นะครับแล้วท่านก็จะแก้ปัญหาได้นะครับผม ทีนี้ พิจิกกับการเงินก็คือดาวพฤหัสบดีนะฮะ การเงินก็คือ ไปอยู่ที่สถิตอยู่ที่ ราศีมีนนะฮะภพที่5เงินทองอยู่ภพที่5ถ่ายแล้วก็เป็นเกษตรด้วยแสดงว่ามั่นคงเรื่องของการเงิน จะมีการเงินใหม่ๆจะมีความยินดีในเรื่องของเงิน นะฮะ หรือ ความเสี่ยงก็คือภพที่5นี่คือความเสี่ยงด้วยปุตตะนี่เป็นความเสี่ยงด้วยนะฮะ หรือใช้เงินเกี่ยวกับเด็กๆนะอาจจะเป็นบุตรบริวารท่านเนี่ย อาจจะต้องใช้เงินในส่วนนี้แต่ก็เป็นเกษตรแล้วไม่เสียหายตรงนี้ต้องถ่ายว่าเกิดประโยชน์นะฮะเกิดประโยชน์นะครับผม นะฮะ เนี่ยมันก็สัมพันธ์ว่ามีการใช้เงินใหม่ๆอาจจะเนี่ย ท่านเนี่ยไปใช้เกี่ยวพันธุไงเงินใหม่ๆไปใช้ในพันธุท่านเป็นคนแก้ปัญหาประมาณอย่างนี้ครับอาจจะมีการใช้เงินในช่วงเดือนนี้เนาะนะครับผม ดาวเสาร์ครับดาวเสาร์เจ้าเรือนราศีมังกรเนี่ย ภพสหัชชะนะฮะเป็นเกษตรอยู่เฉยๆนะฮะอันนี้ช่วงนี้ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรค่อนข้างจะดีหน่อยฮะ นะครับก็ มีความสัมพันธ์ก็คือดาวเสาร์เนี่ยส่งกระแสไปที่ ราศีมีนไปเจอพระรหัสเลย นะครับ สังคม นะครับอาจจะเป็นสังคมเพื่อนฝูง การเข้าสังคมหรืออาจจะเป็นการเดินทางนะฮะญาติพี่น้องนะครับเอื้อมถึงอะไรเอื้อมถึงปุตตะเอื้อมถึง พระรหัสการเงินท่านเนี่ย นะครับตัวเอง อยู่กับราหูมาจากพันธุ <coughs> ขอโทษครับมาจากพันธุเนี่ยฮะเห็นไหม แล้วก็ สหัชชะเอื้อมถึงการเงิน นะครับผมเงินก้อนใหม่ๆ ทายว่าช่วงนี้มีการใช้เงินครับทายอย่างนี้ได้ดีกว่า นะฮะพิจิกช่วงกรกฎาเนี่ย ท่านมีการใช้เงินแต่เงินคุณเป็นเกษตรแสดงว่าเงินคุณมั่นคงมีให้ใช้ มีให้ใช้ครับนะฮะ เพราะว่าสหัชชะนี่คือญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะฮะสังคมการเข้าสังคมต้องใช้เงินนะครับหรือไปใช้เงินเกี่ยวกับพันธุเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะบ้านที่ดินรถยนต์พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่พี่น้องอะไรประมาณนี้นะฮะช่วงนี้เป็นอย่างนี้ ดาวศุกร์อะครับดาวศุกร์เป็นเกษตรครับเจ้าเรือน ปัตตนิคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา คู่ค้าหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานประมาณอย่างนี้นะครับ เป็นเกษตรก็แสดงว่า ดูแล ไม่ค่อยจะ วุ่นวายอะไรเป็นเกษตรก็ถือว่าดีนะครับเป็นเกษตรก็ถือว่าดีแล้วไม่มีดาวอื่นมาสัมพันธ์อันนี้ไม่ต้องทายอะไรกันมากแสดงว่าช่วงนี้คู่ครองก็โอเคดีอยู่นะครับ เพื่อนร่วมงานอะไรคู่ค้าอะไรเงี้ยก็โอเคดีอยู่มั่นคงดีอยู่ไม่สร้างปัญหาอะไรอันนี้ผ่าน ส่วนมฤตยูมาเจอดาวศุกร์ เนี่ย อาจมีความเปลี่ยนแปลง นะครับ ของคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาในช่วงเดือนนี้ไม่ใช่ว่าเขาหายไปไหนอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับอาจจะ ยังไงเดีย เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบว่า คือมฤตยูอยู่ตรงนี้ ดาวศุกร์ถึงไม่อยู่ตรงนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงด้าน คู่ครองคู่สู่คู่สัญญาคู่ค้าหัวหน้างานเพื่อนร่วมงาน รายละเอียดเข้าไปดูในคลิปเก่าครับ นะฮะย้อนไปดูเกี่ยวกับคลิปมฤตยู ลงไปแล้วทุกราศีเลยนะฮะไปเจาะตรงนั้นอ่ะกว้างๆเลยเฉพาะดวงดวงเดียวเลยไปดูครับไปดูนะฮะ ในส่วนของเดือนนี้ดาวศุกร์เป็นเกษตรก็แสดงว่าตรงนี้ไม่มีอะไรน่าวิตกนะฮะดาวร้ายก็ไม่สัมพันธ์ถึงก็ไม่น่าวิตกอะไรมาก ทีนี้เรามาดูดาวพุธกับดาวอาทิตย์นะ พุธคือเจ้าเรือนอะไรพุธคือเจ้าเรือนวินาศ นะฮะพุธคือเจ้าเรือนวินาศอยู่บ้านเลยทีนี้พุธอยู่บ้านเลยนะฮะ แล้วพุธยังมาอะไรอีกมาจากราศีกันลาภผลนะฮะพุธมาจากลาภผลตกวินาศอาจจะมี เขาเรียกว่าคุณ อาจจะมีการติดต่อเกี่ยวกับ มรดก อะไรที่อยู่แดนไกล มีเกณฑ์อย่างนั้นเหมือนกันนะครับเพราะพุธเนี่ยเป็นวาจาพุธเนี่ยเป็นการสื่อสารพุธไม่เสียหายอะไรนะฮะ อยู่ร่วมกับอะไรอยู่ร่วมกับราศีสิงห์ดาวพระอาทิตย์มาจากราศีสิงห์เนี่ยฮะ อาทิตย์คือการงานนั่นเจอเข้าแล้วนะฮะ ช่วงนี้การงานตกมรณะนะฮะตกมรณะ อันนี้ ถ้า อาทิตย์เสียกาลีนะฮะและไปสัมพันธ์กับดาวอื่น ดาวเดิม ถ้าทายร้ายนะสมมุติว่าอาทิตย์เป็นกาลกินีนะฮะไปเจออะไรที่เป็นกาลกินีสมมติเจอ กาลกินีอื่นที่เป็นจรที่เป็นเดิมอะไรอย่างเงี้ยหรือดาวคู่ศัตรูอื่นที่เป็นเดิมอะไรเงี้ย อันนี้อาจมีความเสียหายด้านตำแหน่งนะของพิจิกเนี่ยเดือนนี้ระวังเสียหายตำแหน่งได้นะให้ทายร้ายทายอย่างนั้นนะฮะทายว่าอาจจะเสียหายด้านตำแหน่งแต่ถ้าสมมุติว่าไม่เป็นกาลีแล้วก็ พุธก็ไม่เป็นกาลีด้วยเนี่ย นะฮะแล้วก็ไม่ไปสัมพันธ์กับกาลี ในดวงเดิม หรือดาวร้ายดาวคู่ศัตรูในดวงเดิมเนี่ย อันนี้ทายว่า ท่านอาจจะต้องทำงาน ไปติดต่อกับ อะไรที่อยู่ด้านแดนไกลอะไรประมาณนี้ คือทำงานอยู่น่ะเคยติดต่ออยู่แถวแถวนี้อะไรอาจช่วงนี้อาจจะมี สัมพันธ์กับแดนไกลติดต่อกับลูกค้าหรือติดต่อกับใครสักคนที่อยู่แดนไกลหรือ ทำงาน ที่คนอื่นทำเสียหายได้มรณะนะฮะมรณะตกการงานตกมรณะ ไปแก้ไขปัญหาที่คนอื่นทำทิ้งเอาไว้ นั่นคือมรดกเหมือนกันนะฮะ เขาทำคาเอาไว้ไม่สำเร็จ เราไปแก้ไขตรงนี้อาทิตย์ได้ราชาโชค นะฮะ ก็ต้องยินดีด้วยว่า เป็นงานที่คนอื่นทำเสียหายไว้ เราไปแก้ไข และเราแก้ไขได้ด้วยและแก้ไขได้ง่ายๆด้วยเพราะอะไรเพราะราชาโชคไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเอง เป็นอะไรที่ง่ายดายมากสำหรับราชาโชค ง่ายๆ นะฮะคนอื่นทำไม่ได้แต่เราทำได้และทำง่ายๆด้วยเนี่ยเพราะว่าพุธกับอาทิตย์ก็เป็นกลางๆกันฮะเป็นคู่วิชาการอีกต่างหากด้วยใช้วิชาการ พิจิกจะใช้วิชาการในการแก้ปัญหาครั้งนี้ครับ นะฮะปัญหาที่คนอื่นทำทิ้งเอาไว้แล้วเราไปแก้ไขแล้วก็แก้ได้ง่ายๆแล้วก็สำเร็จด้วย ทายอย่างนี้เลยทายอย่างนี้เลยนะครับหรือ อาจจะมีการดำเนินการติดต่อกับมรดกก็ได้ นะฮะและมรดกเนี่ยติดต่อและได้มาง่ายๆด้วย หรือติดต่ออะไรกับ ทางไกล นะและสำเร็จได้โดยง่ายด้วยเพราะราชาโชคนะอย่าให้ อาทิตย์อย่าให้พุธเป็นกาลีก็แล้วกันอย่าให้ไปสัมพันธ์กับกาลีเดิมอะไรอย่างนี้ก็แล้วกัน ตรงนี้ให้ระวังตรงนี้บางคนบอกว่าตรงค่ะอาจารย์ ใช่ครับเพราะว่าดาวที่อยู่บนฟ้าในช่วงนี้ บังเอิญว่าไม่มีมุมร้ายกับดาวร้ายเดิมคือต้องดูดาวเดิมด้วยหนึ่งดูดาวเดิมประกอบ ไม่ไปสัมพันธ์กับดาวร้ายเดิมอันนี้ก็น่าจะเป็นไปตามนี้หรือ ทักษะแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน นะฮะเกิดวันเดียวกันแต่คนละปีกันทักษะไม่ลงเดียวกันนะครับไม่ใช่ว่าคนเกิดวันจันทร์ปีนี้เป็นกาลีอันนั้นเป็นกาลีไม่ใช่อย่างนั้นเพราะแต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยบริบทของดาวแต่ละดวงเนี่ย เกิดราศีเดียวกันเกิดเดือนเดียวกัน เกิดวันเดียวกัน เอ๊ะทำไม ทักษะไม่เหมือนกันใช่ครับบริบทจะไม่เหมือนกันเพราะเกิดคนละปีนับคนละแบบนะฮะนับไม่เหมือนกัน ก็เลยทำให้กาลกินีไม่เหมือนกันพอกาลกินีไม่เหมือนกันเนี่ยอย่างเช่น ดาวใดเป็นกาลีคำทำนายจะต้องอย่างเช่นเนี่ย การงานเนี่ยถ้าลองเป็นกาลีเป็นราชาโชคเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นง่ายๆเลยเอาอย่างนี้แต่พอเป็นสีล่ะ แก้ไขเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายอ้าวเห็นไหมคลายคนละอย่างแล้วดาวเดียวกันตำแหน่งเดียวกันได้ราชาโชคเหมือนกันราศีเดียวกันทายเหมือนกันวันเดียวกัน ออกคนละแบบเป็นงานเป็นเดชโอ้ยมีอำนาจสั่งการได้สบายๆนี่ มันคนละบริบทกันก็คนละทำนายนะคนละทำนาย แต่ละคนก็มีดาวเดิมไม่เหมือนกันแต่ละคนก็มีทักษะไม่เหมือนกันอีกนะครับไม่เหมือนกันอีก ฉะนั้น ทายนี่ทายรูปแบบกว้างๆถ้ามันไม่มีเขาเรียกว่าไม่เป็นกาลี ไม่เป็นกาลีแต่ละเรื่องไม่เป็นกาลีแต่ละเรื่องก็ค่อนข้างจะคล้ายๆกับที่ผมทำนาย ไม่ไปสัมพันธ์ดาวร้ายเดิม ก็น่าจะเป็นแถวๆนี้ที่ผมทำนายประมาณอย่างนี้นะครับประมาณอย่างนี้นะฮะ ก็อย่างช่วงนี้ก็จะมีเด่นๆก็เรื่องงานเนี่ยนะฮะเรื่องงาน ไปแก้ไขปัญหาที่คนอื่นทำคาไว้เราไปแก้ไขซะแล้วก็จบสิ้นปัญหานั้นได้หน้าได้ตาไปประมาณนี้แล้วก็แก้ง่ายๆด้วยราชาโชคนะครับผมนะฮะ แต่ถ้างานไม่ดีอะไรก็อาจจะเจองานที่คนอื่นทำคาไว้แล้วคุณก็ พูดง่ายๆแก้ปัญหายากเพราะเป็นกาลีไง เหน็ดเหนื่อยกับการแก้ก็แก้ยากด้วยนะฮะมีปัญหาตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับผมในเดือนกรกฎาคมเนี้ยนะฮะส่วนมฤตยูไปดูคำทายเดิมนะฮะผมทำนายมฤตยูไว้กับทุกราศีแล้วไปกดดูเอานะครับว่าราศีนี้ จะเป็นอะไรอย่างไงนะครับนะฮะ นะครับมฤตยูเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงด้านคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญาคู่ค้าเพื่อนร่วมงานเจ้านายส่งกระแสมาที่พิจิกโดยตรงเจ้าชะตารับเต็มๆเหมือนกันนะในช่วง7ปีนี้ดีร้ายอย่างไรไปฟังเอาครับแล้วก็ ต้องดูว่าเดิมมีอะไรตั้งรับไหมเดิมมีอะไรอยู่ไหมอะไรประมาณนี้เพราะดาวศุกร์อยู่ตรงเนี้ย อีก10กว่าวันก็ย้ายแล้ว จากเนี้ยจากคลิปนี้ลงมาอีก10กว่าวันนี้ก็ย้ายแล้วนะฮะอาทิตย์เนี่ยอีกไม่กี่วันก็ย้ายพุธอีกไม่กี่วันก็ย้ายประมาณอย่างนี้ครับผมก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆแต่ดาวเดิมอ่ะ อยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้นนะฮะลมหายใจแรกถึงลมหายใจสุดท้ายเหมือนบัตรประชาชนไม่เปลี่ยนเลขที่ประมาณอย่างนั้นเลยเป๊ะๆนะครับมาสัมพันธ์กันอย่างไรก็ดูอีกทีหนึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมนะฮะช่วยแชร์ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆตลอดไปครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ